กูอินเว้ย
อินทระเหรอ
อินสีแดงไม่ใช่บัญชา แล้วมึงไงกันหนกเหรอ
พวกกูกระดกเว้ย
มาแล้ว
นี่ป่ะ ไม่พี่ทำไมมาฟันพวกกูไหม
บอกมะม่วง
กูบูว่ะ
บูรณพลเหรอ
บูเบอรี่ปั่น
หวานน้อยแก้ว
ขอเขากินทำไมเพื่อน ร้อนอยู่
พวกมึงไง
เฮ้ย อย่าชี้เดี๋ยวโดนฟัน
กูจะชี้มึงจะทำไม
นี่ไง เล่นไปก่อน
พวกมึงหลบๆไปไป พวกกูไม่เล่นมั่ว
ทำไมวะ
ก็กูหยอดตาละ10 บาท
เอางี้ดีกว่ามันไร้สาระเรามาร้องเพลงให้มันหวาดกลัวไปเลยดีกว่าเพลงถาบ้านเราอ่ะเพื่อน
ไหนมีเพลงอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเสริม
นายทำซาวให้เราหน่อย
จัดไปตุ้งดุงดุงดิงดุง
โจ๊กต้องต้มให้เละ มันไม่เละมันไม่ใช่โจ๊ก
โจ๊กใส่มือหรือเปล่า
ใส่ เหี้ยอะไรนะ
พี่มันร้องเพลงโจ๊กใส่เราอ่ะพี่เคลียร์เลย
มึงแหวกใครเนี่ย
อย่างมึงอ่ะ มันก็แค่ 4 Kings แต่กูอ่ะ โฟแหลม 1 2 3 4 4แหลม เนี่ยถ้าเข้าหน้ามึงป๊อกตรงเนี้ยสี่รูเลือดไหลเลย ฟันก็ได้นะตรงเนี้ยฟันได้เพราะว่ามันแหลมพอมันแหลมปุ๊บกูฟันโป๊ะเนี่ยเลือดมึงไหลมึงเย็บ อะไรอะไร เอาอะไร
สี่ลงสี่แหลมเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเล่นพากูมาเล่นเหี้ยอะไรพวกมึงกระดงกระดกกระหนกกระดกเหี้ยอะไรตึกตักตึกตัก
ใช่
โจ๊กต้องต้มให้เละไหนบอกจะเอามาโปรโมทนงโปรโมทหนังเล่นอะไรของพวกมึงนะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรพูดดิ
มึงนี่แหละตัวดีเลยเขียนเหี้ยอะไรโจ๊กต้องต้มให้เละใส่ใครไม่ใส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 ่เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮาไงเอาฮาพอเล่าเราร้อง
พากันเองปะเนี่ย
มันกลัวไงมันก็ว่าแต่เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ฝากด้วยธี่หยดกับสัปเหร่อ
เฮ้ยเหี้ย 4 Kings
อ๋อฝากด้วย 4 Kings 2นะฮะทุกโรงภาพยนตร์แล้วไปดูกันหน่อยข้ามปีอยากแตะ200 ล้านเท่าไหร่ เล่นอะไรโจ๊กต้องต้มให้เละ
มึงบ่นแล้วมึงก็ร้องนะ
เลิกพูดได้ไหม